สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับสบู่ออลลี่นะครับสบู่ว่านหางจระเข้นะครับวันนี้ผมนะครับก็ได้ใช้มาประมาณสักพักหนึ่งแล้วประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะครับแต่ก่อนหน้าผมก็มีปัญหาเหมือนกันครับปัญหาเรื่องผิวหน้าแห้งนะครับแล้วก็จะมีสิวจุดด่างดำนิดนึงนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้าเรื่องกระริ้วรอยนะครับก็สามารถใช้สบู่นี้ได้มาดูผมจะล้างหน้าให้ดูเลยนะครับ ครับดูนะครับนี่ครับ แล้วก็โปะหน้านะครับ ฟองแบบ เยอะนะครับถ้าใครอยากให้ฟองเยอะก็ ถูแบบนี้นะครับแล้วก็ ละเอียดด้วยนะครับแล้วก็ส่วนผสมของเขานะครับก็จะมีว่านหางจระเข้เปลือกมังคุดแล้วก็น้ำผึ้งนะครับกลิ่นเขาจะหอมละมุนมากเลยครับดูเลยครับล้างคือละเอียดมากเลยครับ มีกลิ่นหอมครับสดชื่นมากเลยครับเราจะผ่อนคลายแล้วก็ สดชื่นในการถู เราจะรู้สึกว่าเราอยากล้างหน้าทุกวันเลยนะครับสบู่ตัวนี้นะครับ รอบดวงตาได้เลยนะครับ แล้วก็ถูไปสัก1 นาทีหรือ2 นาทีครับ นี่ครับ วนไปเลยนะครับถูวนไปเลยนะครับผมมาพอได้เวลาเสร็จล้างออกกันครับ เช็ดหน้านี่ครับเดี๋ยวผมก็จะมาเช็ดหน้าให้ดูนะครับ นี่ครับหลังจากที่ผมนะครับได้ล้างสบู่นะครับออลลี่นะครับก็รู้สึกว่าหน้าผมนะครับบอกว่ามีความแบบเด้งแล้วก็นุ่มอะไรอย่างเงี้ยยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับสบู่ออลลี่ว่านหางจระเข้นะครับผมส่วนประกอบของเขาหลักก็คือก็ว่านหางจระเข้เปลือกมังคุดแล้วก็น้ำผึ้งนะครับส่วนผสมของเขาก็โอเคเลยครับถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งในไลน์ได้เลยนะครับ การันตีว่าใช้ดีจริงๆครับ